หมดสี่ใบ จดหนังสือมื้อนี้หมดสี่ใบส่วนน้องบอม ลายมือลายมือน้องอยู่กับลายมือน้องบอมเด้อจะเทียบเลย
หลายที่ต้องถามคุณหลาย
<laughs> ต้องไปเรียนวิชาเลย
ไป
เรียนวิชา ว่าทาคิด <laughs> วิชาเออวิชา
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องเฟดบอมยู
บอมยู
มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนไปโรงเรียนนำนั่นเองเนาะเพราะว่าเขาจะไปไสมื้อนี้
ไปเรียนวิชาอาวรรณคดีและ ไอ ซี ที
แม่นเป็นมื้อวันศุกร์เนาะเขาจะไปเรียนวิชานี้แล้วเขาก็จะไป
แม่น
จอบ
ไปจอบ
บึ้งน้องตุ๊ก
เบิ่ง
<laughs> ว่าจะเข้าโรงเรียนบ่เพราะว่าเวลาเรียนนี่น้องตุ๊กจะออกห้องหรือว่าจะบ่ไปโรงเรียนมื้อวันศุกร์นี่เนาะเราจะไปจอบเบิ่งบ่ได้นัดน้องตุ๊กไว้เลยได้ว่าน้องแพทย์จะไปหาน้องตุ๊ก
แม่น
มื้อนี้เป็นความลับว่าจะไปหาน้องตุ๊ก
สิไปสะพายน้องตุ๊กเพราะว่า
<laughs> ว่าน้องตุ๊กไปเข้าโรงเรียนบ่เดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเนาะตอนนี้บอมกับยูกะแต่งตัวเอ้ยยังไม่ได้แต่งตัว
บ่ทันแต่งตัวหน้าก็บ่ทันได้ล้าง
<laughs> นากวันเลยละแล้วเราก็สิเราแต่งกินเราแต่งกินแล้วเราก็สิไปกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โรงเรียนเนาะเนาะตอนนี้เรากำลังแต่งกินอยู่
แม่นไป
อันนี้ก็เป็นอาหารของเราเอาะป่าตอนเช้าเนาะเราสิเอ็ดกินเอาะป่าแล้วเราก็สิไปโรงเรียน ไฟลุกแฮงขนาด นึ่งข้าวแล้วเนาะทุกคนแต่งกินแล้วตอนนี้ใกล้ที่ฮอดยามไปโรงเรียนละ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนละทรงผม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอบเบิ่งน้องตุ๊กกันเลยว่าน้องตุ๊กอันสิเข้าโรงเรียนบ่
บ่
เออยังบ่ได้จอบเฮาเฮาเรียนก่อน
เราต้องเข้าเรียนก่อนเราต้องเข้าเรียนก่อนแม่น
แล้วเราจะเข้าไปแล้วเราจะไปเบิ่ง
เออชั่วโมงนี้เรามีชั่วโมงหยัง
สมมุตินี้เรามีวรรณคดี
แม่นเราเรียนวรรณคดีแล้วเราไปต่อ ไอ ซี ที อยู่ห้องพู้นเนาะ
ห้องสั้น
ตึกเออตึกนั้นเราเรียนอันไอเราเรียนวรรณคดีมันตึกนี้แล้วเราสิเรียนอยู่นี่ก่อนแล้วบัดนั้นเราสิไปเรียน
น้องตุ๊ก
ไอ ซี ที แล้วไปเบิ่งน้องตุ๊กพร้อมว่าน้องตุ๊กจะอยู่ห้องบ่เดี๋ยวเราไปเรียนก่อนเนาะตอนนี้อาจารย์พวมลงละนี่เนาะทุกคนบรรยากาศในห้องเรียน ตอนนี้ทุกคนกำลังมา เดี๋ยวน้องบอบกับน้องยูจะไปเรียนก่อนตอนนี้
<laughs> ถึงตาตูบเลย
ตอนนี้เราก็มาเข้าห้องแล้วเนาะ
อาจารย์กำลังเข้า
อาจารย์กำลังเข้ามา นักเรียนห้องเรา <laughs> ตอนนี้บ่มีบ่เดี๋ยวน้องยูจะเรียนก่อนแล้วเราก็จึงสิไปจอบทุกคนตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วเนาะตอนนี้เราเรียนวิชานี่ วรรณคดี
วรรณคดี
มเจ็ดเนาะอันนี้เนาะมเจ็ดเป็นมเจ็ดนี่
เป็นปึ้มเรียบเฮียน
อันนี้เป็นปึ้มเรียนนี่เป็นเป็นเพิ่นจดชื่อเฮาเมิดหนึ่งสองสามสี่
หมดสิบ่
เมิดสี่ใบ จดหนังสือมื้อนี้เมิดสี่ใบส่วนน้องบอม ลายมือลายมือน้องอยู่กับลายมือน้องบอมเด้อจะเทียบเลย อันนี้ลายมือน้องบอมกับลายมือน้องยูอันนี้ของน้องยู
บ่คือกัน
อันนี้ของน้องบอมไก่เคีย <laughs> มือมือวานนี่กินเป็ดอบเปลือกลายหมด <laughs> เมาแล้วเดี๋ยวเราก็สิไปบึ้งเนาะว่าอันน้องตุ๊กจะเข้าห้องบ่ตอนนี้น้องยูเลิกวิชานี้ละแล้วก็สิไปเข้าต่อวิชานั้นเป็นตึกของน้อง เป็นตึกของน้องอันตุ๊กตาเหียนเนาะน้องแฝดกันเลยว่าสิไปเฮียนไอทีห้องนั้นเดี๋ยวห้องข้างๆนี่ก็เป็นห้องของน้องน้องตุ๊กเอออ้ายของน้องตุ๊กเนาะก็คืออันน้องตาล
น้อง ตุ๊กตา
เราเออเออ
ต้นตาล บ่ต้องว่าน้องตาล
แล้วเราก็ไปไปบึ้งน้องไปบึ้งอันอ้ายของน้องตุ๊กก่อนว่ามาเฮียนบ่แล้วก็สิไปห้าน้องตุ๊กเนาะตอนนี้ฟุดแหงเดี๋ยวเราก็สิไปกันเลยไป ตอนนี้เราสิออกไปแล้วเนาะ กินเด้อสู้ ป้าบอกแก้วมึงมึงกินนะ
แซ่บ
ยังจะกิน เปียมะขามเนาะฮะ อันเด้อ
สู่เมื่อวานนี้ไก่แซ่บบ่
เป็ดเป็ดสู่เป็ดโอ้ยไม่
โอ้ยยากยากยากนี่เนาะ
มือหน้าเนาะเอาไก่ มือหน้าเอาไก่
อร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้ก็คือขามเปียป้ามึงกินมืดโบเกียวป้าจะ
เอาอันเอาอันโคกมาตำของโรงเรียนแม่
ป้าดิจ้า อัน หมู่หมู่อยู่ห้องน้องแฟดบอกให้เอาโคกมาตำมาคุ้งอยู่เฮียนป้าตัวสู้สิซื้อเสื้อกูบอก
เอาเอาอะไรนะเอาอะไรปิ้ง เอาอัน รู้สึกว่าทอง เอาปิ้งขี้แคบกับปิ้งอันเดียวว่าปิ้งอัน
มึงสิกินอะไรปีขี้เข็บโอ้ อันนี้นำพี่ได้อะมีคนอยากรู้จักอยู่อะ
สบายดี
อ้าวอ้าวอ้าวเป็นนางงามปะนี่เยอะเขินแม่เว้ย
เราจะ ปิ้งดังแต่
อันนี้ก็เป็นหมู่อยู่ห้องของน้องแฟดเนาะตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วเราสิออกไปก่อน
ไปก่อน
โอ้ยออกไปอีนแล้วก็สู่กูนะ
เออพูดเลย
ทักทายกล้องได้ไหมซู
โควิด
โควิดแล้วกอดกันทักทายกล้องได้ไหมซู
สบายดี สบายดีทุกคน ปิดอันแผลอันปากเรียบร้อย
ย่านโควิดตอนนี้ มีแต่คนย่านโควิด เดินไปบึ้งห้องของน้องตุ๊กเอออายของน้องตุ๊กก่อนโอ้ยเลิกเลิกหมดแล้วเนาะอันนี้จะเป็นห้องห้องของน้องเออห้องอายน้องตุ๊กเนาะตอนนี้เลิกหมดละเราก็สิไปหาน้องตุ๊กมึงก่อน ตอนนี้
เอากระเจ้าไปได้ล็อก
ไปอะ ฮะไปคุณวะ
ไปที่เด้อ
บ่ไปวะ ตอนนี้เรากำลังที่เดินทางลงคันไดไปเนอนทุกคน มีไปกันเลยวะนี่ คือที่ไปกันเลยวะบ่กันเลยวะ
กันเลย
ไปกันเลยวะเออออกไปได้วะ เดี๋ยวเราสิย่างมุ่งหน้าไปตึกภาคคุณเนาะเรามาเรียนตึกภาคนี่ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนี่ ห้องการอยู่ฟากคุณเดี๋ยวเราสิย่างไปทางคุณ ตอนนี้กำลังย่างไปเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่าน้องตุ๊กเข้าโรงเรียนหรือว่าเลิกแล้วติ <laughs> มาแต่เช้าก็อยากเห็น เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งก่อนเนาะว่าน้องตุ๊กเข้าบ่หรือว่าห้องน้องตุ๊กเลิกแล้วบ่ตอนนี้ นี่กำลังย่างไป อันจะเป็นกลางเดินเนาะทุกคน ฟิงแดดก็ได้
ห้องเราเป็นตึกเก่าห้องของน้องตุ๊กเป็นตึกใหม่
แม่ แม่ตอนนั้นเห็นแม่นเฮาได้สลับห้องตอนนั้นเฮาไปอยู่ห้องนั้นเนาะแล้วเฮามาสลับเพิ่นเธอมาย้ายอยู่ห้องนี้
โซ่แล้วแบบ
แม่เดือดนี่สุ
ยูเสือห้องมันยูเสือ ห้องทีหนึ่งนี่ปะ
ตอนนี้เฮาฮอดห้องของน้องตุ๊กแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าน้องตุ๊กเข้าบ่
แบบเมื่อกี้นี่น้อยเดียวนึง
แบบสลับหน่อยเดียวนึงฮอดละฮอดละเดี๋ยวไปจอบเบิ่งน้องตุ๊กก่อนว่าท่าจอบ <laughs> ดีอยู่บางไม้
ห้องไอที ห้องไอทีกะ
ห้องอันนั้นขึ้นไปนั่นเนาะอันนี้จะเป็นห้องไอทีน้องแฟนจะไปเรียนอยู่ถึง
เหียนตี้ บ่ได้เหียนตี้ ว่าไม่ได้เหียนเนาะคือว่าอัดภาษี เรือเพิ่นให้คืนตะ
จอบจอบบอมจอบบอมจอบสวบอม
ว่าละจอบห้องน้องตุ๊กยังเข้าอยู่
จอบ ห้องน้องตุ๊กกันเข้าอ่ะ
บ่ฮู้
บ่เข้าอะติอันนี้จะเป็นห้องมห้าเนาะอันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเรามาเบิ่งห้องทางนี้
บ่ฮู้
อันนี้ต่อหน้าไปนี้เป็นห้องของน้องตุ๊ก อุ้ยยังเหียนแท้ซูเหียนแท้ซู
อยู่ยังเหียนอยู่
เออเขาเด็กมันจะไปให้ตอนเหียน เดี๋ยวเราสิจอบเบิ่งว่าว่าน้องตุ๊กอยู่บ่อยู่หลังบ่ ผู้ชาย อ้าว ลงคนทุกคน
สบายดี อาจารย์อยู่ไหน
ลงคน น้องตุ๊กเหียนแท้ๆเนาะบ่ได้รักนี่แท้เออ
นักเรียนดีนักเรียนดี
นักเรียนดี
คณะห้องดิ
ลงคนซูเมื่อกี้ก็ว่าเป็นอีตุกอะไรนี้นี่
กูก็ว่าอีตุ๊กเปลี่ยนบอนนั่งว่ะ
อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยคิดว่าน้องตุ๊ก
เรียนบางนั่ง
นุ่งเสื้อคือกันดิ
คณะห้องเด็กกันต้องแบบว่า
น้องตุ๊กเป็นคณะห้องเนาะ
น้องตุ๊กเป็นคณะห้อง
เอาสิเดี๋ยวปืมเขียนหนังสือ อาจารย์เขาเรียนละอาจารย์อธิบาย
ปึ้มเห็นหนังสือ เอามาบึ้งเอามาบึ้งเพิ่นบอกให้เอามาบึ้งมากวาดปึ้มน้องตุ๊ก
เรียนแน่นอนแล้วนี่
โอ้โอ้วิชาเดี๋ยวนี้
ภาษาลาวภาษาลาว
อ่าหนังสือห้องมห้าเนาะทุกคนอันนี้ หนังสือห้องมห้า
งามหนังสือนี้ตัวนอนนกอีตุ๊กนะตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
อาจารย์บ่ให้เอ็ดแบบนี้ตุกเราเนาะนกนะเพิ่นว่าไปเป็นแบบนี้น่ะไปอันไปเซ็งนี่เขาบ่อยากกวดว่าตัวนอนกหลายโพด
เออ
เอ้ยไปอันอยู่อันมหกเนาะนอนนกนอนกอีอัน
นี่น่ะ อีสมมา
เอออีไม้ ใหญ่ขนาดเออแบบนี้ก็พอได้นี่นะ มันเริ่มสิใหญ่แล้วอีตุกอีนี่
บ่เริ่มแล้วมันใหญ่แต่เดินแล้ว
เอาบักตาลไปซื้อเออไปให้เบิ่งเหมือนเมื่อกี้กูเห็น
อาจารย์บ่มา
บ่ว่าว่า ว่าแล้วห้องน้องห้องน้องอายของน้องตาลเออน้องตุ๊กบ่เข้าเนาะ บ่เข้าว่าหรือว่าบ่มา
บ่มา
บ่มา มันตั้งบ่มา
มามาตื่น มามาตื่น
มาแต่น้องตุ๊กสันนะโอ้ขี้คร้านนะบอกตานี่
บ่คือน้องนะ
บ่คือน้องเลยเอ้ย
น้องมั่นนะ มั่นแล้วก็งาม
เดี๋ยวเขาให้น้องตุ๊กเลิกก่อนเนอนแล้วเขาก็จะมาลมกันหน่อยนึง เดี๋ยวตอนนี้เนาะอันนี้สมาชิกห้องของน้องตุ๊ก นางแต่หนังผู้ชายไอ้ตุ๊กนี่เอ้ยบ่ได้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 
เชื่อได้บ่ได้
ฮึฮึฮึทางล่างดิสันเนาะข้างล่างเป็นผู้หญิงนะสันเนาะ
ใส่ออมข้างออมหลัง
ปลอดภัย เมื่อกี้หมาจอบอีตุ๊กอีตุ๊กกำลังเอ็ดกองไปใช่ตุ๊กอ้าวมาเลยเอ็ดเนี่ย ลงคนเดี๋ยวให้น้องตุ๊กให้ให้น้องตุ๊กอันพักผ่อนแล้วเขาก็สิออกมาเนาะ บึ้งอาจารย์เด้เออแต่ว่าอาจารย์สิหายอะนะ <laughs> ตอนนี้เนาะทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กก็เลิกมาละ จดจดเข้าอยู่ว่าอันหัวหน้าขาดนะโอ้
จนเลยเนาะ
ย บ่แม่นเอาปึ้มเมื่อตัวเองขาดเอามาจดอยู่บ่นะ
แน่นอนเนอะ
นั่นน่า
แกงนี้น้องบ่งามกันหมู่ได้ มีลงตัวเอง
บ่มีเพอยองบ่มีเพอยองเนาะตอนนี้น้องตุ๊กออกมาเฮาก็มาตามแล้วเนาะทุกคนมาตามคำขอว่าอยากให้ไปหาน้องตุ๊กว่า ว่าน้องตุ๊กจะเข้าโรงเรียนตามที่น้องตุ๊กไปโรงเรียนทุกมื้อบ่ <laughs> และน้องตุ๊กก็เข้าเนาะแต่ว่า
เข้าตลอด
เอามือเมื่อเราก็
ที่เดิม
นี่ห้องเฮานะ
เขาย่านโควิดมีแต่น้องตุ๊กผู้เดียวแหละบ่ย่านโควิดนะ
พยานเออ
บ่กล้าอยู่ไกลเลย
มีแต่ มีแต่โควิดสิยานเฮานะ
ว่าบ่ได้ตัวเลยเดี๋ยวนี้แพ้ระบาดนะถามคุณล่ะ
เออเดี๋ยวนี้อ่ะติดต้องไปเรียนวิชาดิ ไปอ่ะ เรียนวิชา ว่าทาคิด วิชาเออภาษาอังกฤษ
เมื่อกี้เห็นเรียนภาษาลาวบ่แม่นว่าซั่น
ก็ภาษาลาวต่อไป
ต่อไป
เออ
อังกฤษ เออ
สติกเกอร์ซื้อสติกเกอร์
โควิดอันอยู่บ้านตอนนี้บอก
คนใสได้ยินเขาว่าซื่อๆแต่บ่ฮู้ว่าสิติดแท้บ่ล่ะ
เออ
เฮาก็
ลมการเมือง
เฮาก็ระแวงไปก่อนหั่นนะ
โควิด
ตูมกลางเมืองย่านโควิดอันนี้ก็โควิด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 หมดนำไหม
ป้องกันอย่างดีเอาเจ้าก็ยังเปิดมากว่า
ป้องกัน เอาเอ้ยเว้าเลยเด้เอ้ยบ่แม่นโควิดละตอนนี้ ตอนนี้ค่ะอาจารย์เปิดห้องมาแล้วเราก็สิไปเรียนไอทีเนาะน้องตุ๊กก็ออกมาเลิกจากการเรียนห้องตุ๊กห้องตุ๊กโลดนเนาะ
เลิกโดน
เอ้ยมาเรียน
อาจารย์นี่ตั้งเลิกโดนนะอาจารย์
เอ้ยมาเรียนไอทีแต่ละเทื่อนี่ดนได้แต่ว่าเอ้ยเรียนนำลาวอยู่มห้าเลิกไวได้ซะนะ
เออแม่เขาเจ้าว่าอาจารย์ที่เรียนอยู่หันเลิกไหวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เลิกโดนโดนเบาไล่อาจารย์เบาไล่
มึงนี่มึงรู้สิได้พูด
แท้เอ้ยห้องโตฟดบักฟดเนาะ <laughs> เบิ่งนักเรียนห้องน้องตุ๊ก
ได้คะแนนเพิ่มอีกได้ลูกตอบเมื่อกี้นี้
โอ้อาจารย์นี่ได้คะแนนเพิ่มดุ
แล้วเฮอตลอดใครเป็นคน
เมื่อกี้ส่วนอย่างนี้
เอ้ยเอ้ยเรียนอยู่มห้าก็ได้เรียนอันก็อันได้คะแนนเพิ่มตลอด
ภาพมึงอย่างนี้เขายังยิงมึงเขายังตีมึงเหรอรุ่น
ตอนนั้นฉันคิดดื้อมากเลย อาจารย์ก็เลยจือ
ตอนนี้เธอก็ยังคิดดื้อเก่าไหม
อ๋อเขาจะอาร์ตจังเลยเด้อ พอห้องยาได้เข้าหวังห้องยาเฮียนวิชาเด้อ
ห้องเอื้อยเฮียน
ไอทีบ่ได้เข้าดอก
วันหน้าตอนเช้าไอทีสมงต่อไป
คือบุฝากในไม่ปื้มเนี่ย
ไหมคนขี้เกียจอย่างน้องรุนไม่ชอบเอากระเป๋ามา
บ่ได้เอาถุงกระเป๋ามานะทุกคนเฮาก็เลยขี้คร้าน
คิดคิด คิดแม่เบอร์ออกเหตุการณ์จะไปนุ่งที่เดียวอีก
มือนี้สิไปอินสิไปอีกมือนี้
มื้อนี้ไปห่อข้าวต้มอยู่วังหลวง
โอ้ <laughs> ห่อกระตุ้ม
บ่มีเสียงเนาะ
มื้ออื่นบุญวังหลวงนะมื้ออื่น
มึงบ่ยิ่งบ่ไปวะกับแม่มึงมึงพ่อข้าวต้มละแบกมาพุ่นละส่งกับบ่ไปนำเลยเนาะ
จะกินข้าวต้มหมูเขาอยากกินอยากกินแหละอยากกินข้าวต้มหมูแท้วะ
แม่แม่ผู้เดอเอ็ดข้าวต้มหมูจะไปห่อซอย
เออก็อยากกินเออ
นั่นแหละอยากกินข้าวต้มหมูแท้วะ มันเอ็ดยาก
มันเปลือง
เออเอ็ดยากแล้วก็เปลืองนึ่งนานสุกอีก
เออ
พอแบบว่า
บัดมันสุกมาบัดแซ่บเท่าไหร่
เนี่ย ขายเช้าๆเออแต่ต้องได้ไปเช้าๆประมาณเจ็ดโมงนี้นะคะ
เช้าได้เจ็ดโมง
มัดมัดเป็นมัดเถอะสองมัดเนาะ สองอันห้าพัน ไม่เนาะเหี่ยงบ่ต้องสู้ โอ้ยง่ายก็สั่งแล้วกินกิน
คุณ เพ
เกินก็อยากกินอยู่ฮะเสียดายเงินเงินที่ซื้อวิกก็ยังเสียดายแล้วนะกูบ่ซื้อมันแล้ว
เอาการเราหัดเด้อ
ไปโคตรไปโคตรเอาวิกแม่มาเคียนนะกันอย่างว่าเนี่ย
มึงเบิ่งมึงเบิ่งปุ่มหัวสามพันกูซื้อมื้อเช้าหัวสามพันนี่นี่
อันนี้ตะกี้
บ่ว่ามึงซื้อมือเศร้าลุน
เออซื้อมื้อเช้านี่
มันคือเน่าแท้ ป่านมาซื้อได้ปีหนึ่งละ
โอ้ว่ามึงแม่นหนังสือของงาน
เว้ย กูเห็นสัตว์อัน
ซื้อเขาเฮียนได้คล่อง
มึงเบิ่ง
ว่าแล้วกูเห็นมันตั้งใจจดหนังสืองบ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 อาจารย์อธิบายฟังอะเด้อเศร้ากับบ่เว้าหั่นเนาะไม่มันตั้งใจจดหนังสือนี้เบิ่งหนังสือ
เบิ่ง มึงเบิ่ง นั่นข้ามมาพี่ได้อันนี้บ่มีแล้วอันนี้นะ
คุณ อันนี้คนอันขี้ค้านอยู่ในห้องน้องแฟดเนาะอันขี้ค้านอันดับหนึ่ง
อันนี้คือมัน
ขี้คร้านมาแต่ละปี
เออคนมันยังไม่ได้ย่องมาได้ย่อง
บ่ซื้อไว้ก่อน
<laughs> เนาะ
เออหลุนปีไก่เห่ากับผ้า
ระแวงได้เนาะนั่นนั่นนั่นนั
ผ่าน่
น
ข้างเขียนผ่าน
ระแวงเธอ
อันนั่นนั่นนั่น
ผ่านจากคนเขา
ระแวงอาจารย์นะตี้เฮาเฮ้อ
อ่ะเดี๋ยวเอาลักโทรศัพท์เอาลักเอาโทรศัพท์มาวะ
เออผ่านเจ็ดแปดคนนี่แหละ
บ่โก
คันมัน
ระแวง
โปรดิ
จูบักเล็กไปหันบ่ผ่านเลย
อาจารย์จับดีกว่า
มีกูอี
อืม
อีตุกเอามาอาจารย์ก็จับมา
อีไส้วงแล้วก็มึงอียูอีอัน
เฮาเพื่ออาจารย์เห็น
ยานเดี๋ยวอาจารย์
อีโซไม้บ่อีโซไม้ผู้หนึ่ง
จูจีจี
เออจูตุจีบกุมภา
ไปเด้อเป็นเด้อ
อ่ะผ่านปีกายนี่เด้
มันกาย
ผ่าน
ผ่านอืม
กูลืมแล้วกูผ่านบ่
ผ่านมึงก็ผ่าน
กูคิดเมื่อวานนี้ว่ากูกับผ่านอยู่มหกหรือกูบ่ผ่านวะ
ปีกาย
ผ่าน
ลืมก็ตัวเองผ่านอยู่บ่ผ่านนะดิ มันตั้งว่าปีนึงแล้วเฮ้อกลับเฮียนไปถามเขาเขาอันเขากลับมาถามว่าอันเอ้ยเอ้ยจะบอกอันนี้เขาได้ไหมจะเคยเฮียนมาก่อน กูก็สิกล้าอยู่กูก็คิดบ่ออกเลยบักฮัดเอาไปเฮ้ออันตอนอันอันเฮียนอันเฮียนอังกฤษนะ
เอื้อยอันนั้นบ่ได้บอกมันเป็นห้องโต
กูบ่ได้กูกูก็ว่าป้ากูสิกลับเฮียนไปจังเด้อแต่ละอันกูก็คิดเอามันมาเฮ้อกูแก่มันนี่ อย่างน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กยังอยู่มห้าอยู่
แมน
รุ่นมัน
ปีหน้า
แต่ว่า
ต้องไปไปห้องข้าวต้มนี่
โตใหญ่สำสร้างเนี่ยตอนนี้
บอลลูน
ฮะ
โต
รู้จะบ้องไปห้องข้าวต้ม
อีอีมอมก็บอกไปมื้อไปกิน
อันนั้นหรอปีหน้าเจ้าก็จบบนอบริยูเหมือนกัน
อีอัน
เออ
แล้วเนาะ
บ่ได้อยู่ละบ่
อี
คิดฮอดเด้
ได้มาหา คิดฮอดเอ้เด้อ
อีบันดีอีบันดีมันก็สิไปเหียน
เซ็นเสื้อติสิจบเซ็น
เออ
แม่น
เซ็นเสื้อติ
เซ็นเซ็นเซ็น คนน่ะคนน่ะคนน่ะ
มันอายเต้เพื่อนรู้
ไอ้ตุ๊กกะสิจบกะสิเซ็นตีสัน
เซ็นตัว
นะเซ็นมห้าเซ็นมห้า
บ่เอาบ่เอาบ่หานี่บ่เอาบ่
อ้าวเอ้ยสิจบเด้อเดสัน
เปียกเสื้อนักเรียนเปียกเสื้อนักเรียน
เอ้ยสิบ่ได้มาเซ็นเฮ้อก็เอ้ยก็เซ็นไว้ท่าเอ้ยมห้า
ปาเถอะอย่าเขา
มาใส่เบอร์เก้าให้คุณดัง
เจ้าสิบ่มาบ้านอ่ะเจ้าสิไปเสือเจ้าสิบ่มาเลยวะฮึ
<laughs> ว่าบ่ได้ก็ว่าบ่มาเฮ้ก็ นี่เนาะทุกคนเฮาก็มาหาน้องตุกน้องตุกกับเข้าโรงเรียน
ดัง
และอย่างแต่
เลย
น้องเอออ้ายอ้ายน้องตุกเนาะบ่มามื้อนี้อ้ายน้องตุกบ่มาน้องตุกมานำน้องกุ๊กกิ๊กว่ะ
กูกิ๊กมานำ
เออกุ๊กกิ๊กมานำ
เดี๋ยวนี้คิวตรงตุกพวงงามเนาะ
เอาเด้อ
คิวน้องตุกงาม
งามว่ะ
อันน่ะอันน่ะคนน่ะ
เนี่ยใครเนาะที่มันที่มันลงเลย
อย่าเอ็ดนะอย่าเอ็ดนะอย่าเอ็ดนะ
เนาะฮิตบ่ลงกะเดมันฮอดนี่แล้วมันฮิตยากกะเด
เออ
อย่าเอ็ดนะ
เสื้ออันนั้นเสื้อมือสองหิดบ่ลง
เสื้อข้างห้านเพิ่น
เสื้อเพิ่นแบบเพิ่นบ่เอาแล้วหั่นนะ
แล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะน้องแฟดก็มีสมองว่างเออสมองบ่ว่าง <laughs> สมองว่างอีสมองว่างไปเอ้ยสมองบ่ว่าง <laughs> สมองบ่ว่างไปเฮียนอยู่เทิงกันอีกเนาะไปเฮียนอยู่ซันเทิงไปเฮียนไอทีแล้วก็สิให้น้องตุ๊กไปสร้างสรรค์กับหมู่เพื่อนก่อนตอนนี้กวนเวลารบกวนเวลาน้องตุ๊กมาหาน้องแฟดโดนเติบแล้วเฮาก็สิให้อันอ้าวตุ๊กฝากซองแน่
ก็ขอฝากทุกคนไปติดตามช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองซานในเด้อเนาะ
เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้แล้วกัน
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปแด้
นั่นนั่นให้ให้น้องรีบอันนี้
น่า ฝากทุกคนไปกดติดตามช่องน้องรจนาลองสารในเด้อทุกคน และแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องรจนาลองสารแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้อง <laughs> ตุ๊น้องอันแฟดบอมยูแล้วก็ช่องน้องตุ๊กตาสาวน้อยลองสารในเด้อทุกคน
แล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้
หึ
แล้วเราก็สิ <laughs> ลาไปก่อนบ๊ายบายเด้
บ๊ายบาย
โอ้